สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมี นี่ครับ อัลติสนะครับทุกคน ปี สองพันสอง นะครับทุกคน ดิสเบรกสี่ล้อนะครับ สีสัน ผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ ล้อแม็กโรงงานนะครับ นี่สวยเลยครับ สีเงาวิ่งเลยครับ ขัดสีให้ใหม่รอบคัน ไฟตาใสแจ๋วเลยนะครับทุกคน พื้นที่เดิน <laughs> นิดนึงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในครับทุกคน ภายในเป็นเบาะหนังนะครับทุกคน มีไฟ อ่า welcome light ด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่บานนะครับ อันนี้มองข้างไฟฟ้านะครับทุกคน ภายในเบาะหนังนะครับ สวยๆครับ ไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับทุกคน ยังฟูๆหนาๆนิ่มๆอยู่นะครับทุกคน นะครับผ้าหลังคานะครับ ไฟติดนะครับทุกคน อ่าครับ ติดนะครับ เกียร์ออโต้เข้านิ่มครับทุกคน นี่ครับมีตัวนี้ด้วยครับ ปุ่มเล่นรอบนะครับ E C T Power Mode นะครับตัวนี้ แอร์เย็นนะครับ ช่องยังสวยงามนะครับทุกคน สมบูรณ์นะครับ ช่องแอร์แน่นนะครับ แอร์เย็นนะครับทุกคน คอนโซลนะครับ อ่า เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ อ่า อ่าติดแล้วนะครับทุกคน อันนี้ <laughs> อันนี้คือไฟพิเศษนะครับทุกคน นะครับ เปิดแอร์แล้วครับ อ่าเปิดแอร์แล้วครับทุกคน อ่าดู หน้ารถห้องเครื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาโปร่งแป๊บนะครับ อ่า นี่ครับทุกคน คานเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับทุกคน ซอกเดิมนะครับ อันนี้มี เอ บี เอส ให้ด้วยครับทุกคน อ่า เป็นความปลอดภัยนะครับ ในเวลาที่เราเหยียบเบรกกระทันหันนะครับล้อจะไม่ล็อกครับทุกคน เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับทุกคน ครับ ดูนะครับทุกคน นะครับ โตต้านะครับ หน้าท้ายเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปิดฝาโปร่งก่อนนะครับ ขออนุญาตเข้ารถก่อนครับร้อนครับ อ่า เออเออเย็นครับ อ่าคันนี้นะครับทุกคน อ่าเป็นปี สองพันสอง นะครับผม เบรก เอ บี เอส แล้วก็มีปุ่มอ่าเล่นรอบด้วยนะครับปุ่ม อี ซี ที นะครับโหมด อ่าภายในสวยครับทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับทุกคน คันนี้นะครับเป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ จากเจ้าของนะครับไม่แท็กซี่นะครับทุกคน มือเดียวป้ายแดงลำดับแรกนะครับทุกคน อ่าคันนี้นะครับ ก็จะมีภาษีที่ผมต่อให้ครับเป็นปัจจุบันปีหกแปดนะครับทุกคน อ่า ผมพร้อมใช้เลยครับช่วงล่างนะครับ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่มีดังนะครับขับดีมากครับช่วงล่างดีนะครับ ภายในสวย สีให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หน้าท้ายเดิมไม่มีชนหนักอาจจะห้านาทีนะครับทุกคนคันนี้นะครับพร้อมใช้เลยนะครับผมเสนอขายที่ หกหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทครับเพื่อนๆทุกคน เป็นไงครับเพื่อนๆว่าเหมาะสมกับราคาไหมครับทุกคน สนใจนะครับดูรถได้ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ผมชื่อโต้งนะครับคุยง่ายกันเองนะครับทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้อ่าขอบคุณมากที่ติดตามรับชมจนจบจนจบคลิปนะครับจะห้านาทีแล้วขอบคุณครับสวัสดีครับทุกคน